สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะครับทุกคนครับวันนี้มาเร็วไปหน่อยเพราะว่าตั้งใจนะครับจะมีกิจกรรมไลฟ์สดทุกครั้งอยู่แล้วนะครับทุกสุดสัปดาห์ฮะจะมีเกมการแข่งขันหรือไม่มีก็ตามเนี่ยเวลาประมาณสักสองทุ่มบวกลบนิดหน่อยนะครับเราจะมาเจอกันแต่คาดว่าก็น่าจะประมาณสองทุ่มนิดๆนะเพราะว่าช่วงหนึ่งทุ่มจะมีการแข่งขัน World Superbike นะครับ race ที่สอง Race Superpole ก็เพิ่งเสร็จสิ้นกันไปนะครับในชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะฮะดังนั้นนะครับใครไม่ได้ไปไหนว่างๆเรียนเชิญนะครับมาพูดคุยถามตอบทักทายนะครับสัพเพเหระอะไรต่างๆกันได้หมดเลยนะครับเวลาประมาณสักสองทุ่มกันเนาะกิจกรรมไลฟ์สดที่นี่นะครับ YouTube ตรงนี้กันเลยนะฮะ เราจะมาตามต่อกันนะครับในคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับจะมาพูดถึง BMW ทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดในสนามมิซาโน่ในสุดสัปดาห์นี้หลังจากที่คว้าชัยชนะมาได้สองครั้งแล้วนะครับสำหรับ Toprak Razgatlioglu นะฮะ Toprak ก็ชนะใน race ที่หนึ่งเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าเอาชนะสองคนจากดูคาติก็คือเป็นทั้งเด็กถิ่น เป็นทั้งเจ้าภาพเจ้าบ้านนะครับถือว่าเป็น home race ของดูคาติด้วยเนี่ย มาปราบดูคาติซะอยู่หมัดเลยแล้วก็ในช่วง สี่โมงเย็นที่แล้วนะครับที่ผ่านมาชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย Toprak ก็คว้าชัยชนะในระยะสั้นก็คือรอบ Superpole Race ก็คือการ qualify ได้แต้มนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่สำคัญที่มันเป็นใจเขาเพราะว่าเขานอกจากจะชนะการแข่งขันแล้วเนี่ยนะฮะคู่แข่งคนสำคัญก็คืออัลโรบอติสตาซึ่งคะแนนตามหลังเข้ามาแค่สามแต้มนะฮะ ไปพลาดล้มฮะ หลุดจากการแข่งขันแม้ว่าบาติสตาจะพยายามเอารถขึ้นมาแข่งต่อได้นะครับแต่ก็ไม่มีแต้มฮะ เลยทำให้ตอนนี้ Toprak นั้นคะแนนนำบาติสตาไป สิบห้าแต้ม แล้วก็ มีหนำซ้ำนะครับในตัวของบาติสตาเองเนี่ยตอนนี้นะครับก็ถูกเพื่อนร่วมทีมก็คือนิโคลโบเลกาเนี่ยทำคะแนนมาห่างกันแค่ สองสาม แต้มโอ้โหถือว่างานเข้ากันเลยทีเดียวนะฮะ แต่เรายังไม่ทราบนะครับว่าภารกิจของ BMW ภารกิจของ Toprak เนี่ยก็คือเขาต้องการจะคว้า triple แชมป์ในที่นี่ก็คือกวาดแชมป์ทั้งสามครั้งเลยเนี่ยให้ได้นะครับเขาจะทำสำเร็จได้ไหมล่ะ สองครั้งนี้ก็ทำได้แบบ ถามว่าแบบแบเบอร์ไหม ก็ประมาณนั้นนะครับอาจจะการออกตัวเนี่ยอาจจะถูกรบกวนจากนักแข่งคนอื่นๆบ้างนะฮะแต่ผ่านไปแค่ไม่กี่รอบเขาก็ขึ้นมาฉกชิงความได้เปรียบนะครับแล้วก็ออกนำไป นั่นก็คือเป็นรูปเกมทั้งสอง race ตั้งแต่วันเมื่อวานนี้และก็วันนี้นะครับแล้วก็ในคืนนี้สักหนึ่งทุ่มนี่จะเป็นไปยังไงแต่ Toprak ก็จะได้สตาร์ทคันแรกครับ แล้วก็คันที่สองก็จะเป็นนิโคลโบเลกาฮะคันที่สามก็จะเป็นอเล็กซ์โลสของคาวาซากิแม่สามคนสามทีมเลยนะฮะ ก็ BMW หนึ่งนะครับดูคาติสองแล้วก็คาวาซากิสามนะครับสามแถวหน้าส่วนบาติสต้า หลังจากที่เข้าที่จะคันที่สิบเจ็ดงานเข้าเลยฮะจะต้องไปออกตัวคันที่สิบเจ็ดนู่น คะแนนก็ โอ้น่าจะถูกอะไรยังไงกันหรือเปล่านะครับแต่อ่ะก็ไปลุ้นกันนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในการแข่งขันแบบแบบยาวๆยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ารอบเนี่ยนะครับสโปทีวีสองนะครับพิมพ์ค้นหาเข้าไปใน Google ก็จะได้รับชมก็จะเจอกันแน่นอนนะฮะอีกช่องหนึ่งรู้สึกจะเป็น Euro Sport สองนะครับแต่แต่ผมแนะนำเป็นสโปทีวีสองน่าจะโอเคกว่านะทีนี้ครับประเด็นที่ผมอยากจะสื่อจริงๆนะครับจะแบ่งครึ่งในวันคลิปรายการวันนี้ก็คือเรื่องของถ้า BMW นะครับมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกซึ่งเรายังไม่สามารถฟันธงได้แต่เอาเป็นว่าเราจะว่ากันไปแต่ละสนามนะครับผ่านไปผ่านไปสนามไหนคนไหนได้เปรียบเราก็จะมองว่าโอเคนั่นคือตัวเต็งนะครับเราเราลองคุยกันประมาณนั้นมันไม่ได้เวอร์วังอลังการนะฮะแต่นะครับสิ่งที่แฟนๆของ BMW แฟนของ Toprak อยากเห็นก็คือจะมีโอกาสไหมที่ค่ายผู้ผลิตจากเยอรมนีนะฮะ บี เอ็ม เนี่ยจะมาในเอ่อ MotoGP ซึ่งทางผู้บริหารเองก็เคยพูดเคยบอกแล้วนะฮะว่ามีโอกาสแต่ช่วงเวลาที่เหมาะสมน่าจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านก็คือ สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นหมายความว่ากติกาตอนนี้ออกมาให้ทุกค่ายผู้ผลิตได้เห็นแล้ว BMW ได้เห็นแล้ว เรื่องของรายละเอียดต่างๆผมจะไม่เล่าว่ามันอะไรนะเพราะว่าเราก็คุยกันไปหลายครั้งแล้วนะครับเรื่องของกติกาใหม่ใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทางผู้บริหารอยากจะเห็นผู้บริหารของทางของทาง BMW อยากจะเห็นก็คือพวกเขาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้นะครับว่าพวกเขาก็แข็งแกร่งใน World Superbike หรือแม้กระทั่งการคว้าแชมป์โลกได้ดังนั้นคนมันมีใจอยู่แล้วฮะแล้วก็รอซึ่งถ้าเป็นไปในแบบนี้นั่นหมายความว่าเป้าหมายมันชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆล่ะแต่ถ้าเกิดว่าคว้าแชมป์โลกไปเลยเนี่ยโอ้โหเป้านี่มันจะทะลุสูงปรี๊ดเลยนะฮะก็ไม่มีอะไรที่จะเบรก BMW ได้นะฮะส่วนตัวผมมองแบบนั้นผมมองว่าตอนนี้เขาต้องการที่จะลงแข่งอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเขาก็ต้องการความมั่นใจในเรื่องของกฎกติกาซึ่งเขาได้เห็นแล้วเขาป่านนี้คงจะไปคุยไปหารือไปอะไรกันแล้วมันก็มีโอกาสมีช่องทางที่ที่มันจะเป็นไปฮะเพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้มานับหนึ่งใหม่สักทีเดียวไงแต่ถ้าถ้าเข้ากระโดดมาสักสามปีสี่ปีก่อนนู้นเนี่ยรถ generation ปัจจุบันที่แข่งอยู่เนี่ยมันก็ยังเหลือเวลาอยู่ร่วมๆสิบปีใช่ไหมฮะกว่ามันจะหมดอายุอย่างเงี้ยแปด เจ็ดปีแปดปีอย่างเงี้ยมันก็ความเสี่ยงมันก็จะมีแต่ถ้าเข้ามาในปีสองพันยี่สิบเจ็ดเนี่ยโอเคละปีหน้าก็เริ่มลงมือพัฒนารถซะอะไรอย่างเงี้ยไงก็พอๆกันกับทุกค่ายไงฮะมันก็จะทำทำให้ความเสี่ยงมันอาจจะน้อยกว่าเข้ามาตอนสักสี่ปีห้าปีก่อนนู่นใช่ไหมแล้วก็ถ้าได้ความสำเร็จจาก Toprak มาเนี่ยมันก็คงไม่มีเหตุผลอะไรนะครับที่จะไม่เข้าคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็ผู้จัดทางดอน่าเนี่ยก็เปิดประตูรอต้อนรับแล้วนะฮะก็คือเข้าใจครับเราเราอยู่บนความเป็นจริงกันนะฮะเราไม่ได้มองว่า BMW จะเข้ามาแล้วจะต้องมาแย่งแชมป์โลกจากดูคาติจากอะไรขนาดนั้นก็คืออยากอยากให้มองแบบว่ามีค่ายอื่นๆเข้ามาเนี่ยอันนั้นมันก็ย่อมเป็นเรื่องที่น่ายินดีในฐานะของผู้ชมอย่างพวกเราใช่ไหม คือจะเข้ามาจะอยู่ในที่โหล่นะครับ จะเข้าที่สุดท้ายก็มันก็เป็นไปตามประสบการณ์นะฮะ ตามน้องใหม่เข้ามามันจะไปหวังอะไรมากไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าทำได้ดีก็โอเคเยี่ยมยอดนะครับทำไม่ดีก็เสมอตัวไป เพราะว่าเป็นเป็นไปตามข้อมูลตามประสบการณ์ที่เพิ่งเข้ามานะฮะ ตรงนั้นแต่ ในเมื่อนะครับ มีทีมที่เราไม่เคยเห็น ซึ่ง BMW ไม่เคยส่งทีมลงแข่งขัน MotoGP เลยนะครับ ใน World Superbike ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลยนะฮะ เต็มที่ก็นานๆมีโพเดียมทีอะไรเงี้ยนะครับ แต่คราวนี้พวกเขากำลังอยู่ในการลุ้นหัวแถว แล้วมันก็เลยน่าสนใจนะฮะ การมาถึงของ Toprak เนี่ยทำทำทำให้เรียกว่าการดู World Superbike มันสนุกขึ้นพอสมควรเลยทีเดียวล่ะ จากที่ BMW เป็นทีมที่ไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายนัก เต็มที่ก็แค่กลางตารางฮะ แต่ปีแรกที่เข้ามาเห็นไหมครับ ก็คือส่งผลชัดเจนเลยนะฮะว่าพวกเขาก็ไม่ธรรมดานะ กับสไตล์การขับกับลีลากับอะไรต่างๆ ก็ถูกใจแฟนคลับกันหลายคนนะ ดังนั้นผมบอกไว้เลยในตรงนี้เลยนะฮะถ้าใครมาถามผมว่า BMW จะมีโอกาสไป MotoGP ไหมครับพี่ปุ้ยครับ ผมก็บอกว่ามีแน่ๆครับ เพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะถูกถมให้เต็มขึ้นเต็มขึ้นเรื่อยๆ จนเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็นะครับ ความสำเร็จใน World Superbike ซึ่งผมมองว่า เป็นแชมป์โลกได้ก็ดี แต่ถึงไม่ได้เป็นแชมป์โลกนะครับ อยู่ใน top สามเนี่ย ผมก็ว่ามีน้ำหนักพอครับที่จะทำให้ บี เอ็ม เนี่ยกระโดดเข้าไป เพราะกฎกติกาใหม่มันมันเอื้อในหลายอย่าง เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องงบประมาณเรื่องการวิจัยเรื่องอะไรต่างๆ มันเป็น generation ใหม่หมดของตัวรถฮะ กฎกติกาเรื่องอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับตัวรถโดยตรงเนี่ย มันก็ มันจะมีความแตกต่างจาก ทุกวันนี้อยู่พอสมควรเลย ดังนั้นนะครับเขาได้บอกออกมาแล้วเนี่ยผมก็ค่อนข้างเชื่อนะครับว่าความตั้งใจจริงๆของเขาก็คือมีจริงๆล่ะ เอานะครับแฟนๆของ บี เอ็ม ก็คงจะได้ลุ้นกันนะฮะ แล้วถ้า ได้ผลักดัน Toprak ขึ้นไปจริงๆเนี่ย ผมว่ามันก็จะเป็นสีสันนะฮะ ผมเข้าใจครับว่าความสำเร็จใน World Superbike กับ MotoGP มันวัดกันไม่ได้นะฮะ รถมันมีความเร็วความแรงต่างกัน มีออปชั่นมีอะไรต่างๆที่แตกต่างกัน จะไปบอกว่าประสบความสำเร็จที่นี่คงจะชนะไปหมด ไม่ได้ไปไปมองไปแบบนั้นนะฮะ เพียงแต่ว่าเราไม่เคยเห็นนักแข่งจากภูมิภาคนี้ขึ้นมาใน MotoGP นะฮะ มันมันมีหลายอย่างเราจริงๆ ความ Amazing ของมันเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ มีหลายอย่าง ดังนั้นนะครับ เราก็อยากจะเห็นสิ่งใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามา เสริมเติมสีสันเข้าไป นั่นก็คือสิ่งสิ่งที่ผมเชื่อว่าแฟนๆนะครับ ก็อยากอยากจะเห็นความแตกต่าง อยากเห็นอะไรใหม่ๆด้วยนะทุกคนอาย้ำนะครับสองทุ่มอาจจะเป็นสองทุ่มนิดๆนะครับทำภารกิจอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็มาคุยกันชิวๆหวังว่าฟ้าฝนจะเป็นใจนะครับ ช่วงสองชั่วโมงก่อนหน้านู้น นึกว่าพายุเข้าครับ มืดครึ้มมาลมพัดมาสุดท้ายไม่มีอะไร แดดเปรี้ยงมาจนเรียกว่าจะเดินออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงเหลือเกินนะทุกคนอาลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคืนนี้ค่อยเจอกัน สวัสดีครับ